ลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน โชคลาภ และความสำเร็จ ย้ายจากภพอริ เข้าภพแห่งการริเริ่มใหม่ เงินที่เคยติดขัดจะราบรื่นขึ้น พ้นเคราะห์เรื่องการเงิน มีโอกาสใหม่ๆในการสร้างรายได้ มีงานเสริม ได้เงินเพิ่ม หาเงินง่าย ใช้จ่ายคล่องตัว ไม่ขัดสน มีการลงทุนใหม่ๆ มีโชคลาภจากบุตรบริวารด้วย เดือนนี้ดาวประจำตัวอยู่ในภพตนเอง เป็นเกษตร กุมดาววินาศ แต่ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดาวการงานย้ายเข้าภพแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในภพการงาน งานก้าวหน้า หยิบจับอะไรก็สำเร็จ ผลงานได้ตามเป้า คนรอบข้างช่วยเหลือดี แต่ระวังหัวร้อนง่าย หรือคาดหวังกับตัวเองสูงเกินไป จนกดดันตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2568 นี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เมื่อย้ายก็จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกุมเนี่ยลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากุม ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนการเงิน โชคลาภและความสำเร็จ เป็นดาวสำคัญมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นภพเรือนเสียหาย ภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาหรือว่าหนี้สิน ดังนั้นมีโอกาสที่คุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะ รายจ่ายจุกจิกหมุนเงินไม่ทันในช่วงที่ผ่านมา การเงินติดๆขัดๆไม่คล่องตัว ทีนี้พอย้ายเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีเป็นการเดินถอยหลังนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งการมีไอเดียใหม่ๆนะการมีรายได้ใหม่ๆแต่เนื่องจากว่ามันเป็นการเดินถอยหลังดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหม่เอี่ยมแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณเคยทำมันมาก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำมันมานานแล้วนะก็เลยเอากลับมาทำใหม่อย่างเช่นเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยมีงานเสริมนะงานนี้แต่ว่ามันเลิกทำไปแล้วด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนี่ยนะแต่ตอนนี้มันกลับมีโอกาสที่จะทำให้คุณเอางานเสริมนั้นนะกลับมาทำใหม่ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การยกย้ายไปที่ทำงานใหม่เอี่ยมแต่จะเป็นที่ทำงานเดิมอาจจะกลับไปที่บริษัทเดิมหรืออาจจะเป็นบริษัทใหม่ก็ได้แต่ว่ามี connection เดิมๆเจ้านายเก่าเรียกไปทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานเก่าๆเนี่ยชวนไปทำงานในบริษัทใหม่แต่ว่ามันมี connection เก่าๆอยู่นะคะมันมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ๆและเป็นการสร้างเงินสร้างรายได้ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นด้วยการเงินที่เคยติดขัดมันก็เลยคล่องตัวขึ้นแล้วก็มีโอกาสในการหาเงินได้หลายทิศทางด้วยเพราะว่าภพเรือนเนี่ยมันเป็นภพเรือนแห่งการมีไอเดียบรรเจิดดังนั้นคุณจะมีไอเดียดีๆเสมอๆในการที่จะหาเงินไม่ว่าจะจากงานหลักหรือว่าจากงานเสริมหรือแม้แต่บางทีจากงานอดิเรกคุณก็สามารถเอามาสร้างเงินสร้างรายได้ได้ไอเดียจะดีมากประกอบกับการที่ดาวดวงนี้เนี่ยเป็นดาวโชคลาภด้วยนะคะเมื่อย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยก็แปลว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภราศีมิถุนเนี่ยเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับนอกจากจะไอเดียใหม่ๆแล้วนะยังเกี่ยวกับพวกบุตรบริวารลูกน้องดังนั้นก็อาจจะมีโชคลาภจากลูกหลานนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็เป็นไปได้แต่อาจจะไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่เนื่องจากว่าพอดาวเข้ามาอยู่ตรงนี้มันมีมาตรฐานเป็นประนะประก็คืออ่อนแรงหรือว่าเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นโชคลาภก้อนเล็กๆแต่ว่ามันก็อาจจะได้มาเรื่อยๆโดยเฉพาะเดือนนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวโชคลาภของคุณเนี่ยจะเล็งกันด้วยดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนของหุ้นส่วนหรือว่าคนรักดังนั้นก็มีโอกาสเพิ่มที่อาจจะได้โชคลาภนะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจากหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนทางธุรกิจของคุณนี่แหละหรือว่าจากคนรักคู่ครองก็เป็นไปได้ด้วยค่ะ ทีนี้ทางด้านดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็โดดเด่นนะคะยังคงเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนตนเองเวลาดาวประจำตัวเป็นเกษตรก็จะทำให้มีศักยภาพสูงมีความสามารถหลากหลายมี multi-skill นะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองดีออร่าจับด้วยไปไหนมาไหนก็มักที่จะมีแต่คนอยากจะเข้าหานะคะเป็นที่รักแก่ผู้คนรอบข้างแต่เผอิญว่ามันดันมีดาวพระเสาร์มากุมด้วยดาวพระเสาร์เนี่ยอันที่จริงก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัวคุณนะแต่ว่าท่านมาจากภพเรือนเสียหายมาจากภพเรือนวินาศนะคะแต่เนื่องจากว่าดาวพฤหัสก็ส่งผลดีดาวประจำตัวก็เป็นเกษตรก็เลยทำให้มันไม่ได้ส่งผลเสียหนักหนาในเรื่องของคนรอบข้างคุณน่ะมีเสน่ห์ popular แก่คนรอบข้างมากๆคนรอบข้างช่วยเหลือดีแต่บางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งความกดดันเป็นดาวแห่งความตึงเครียดแล้วก็ทับคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะยังไม่ออกกว่าจะออกจะเป็นช่วงประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ปี69พอทับมาสักพักเนี่ยมันก็ทำให้คุณค่อยๆสะสมความเครียดมาเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการกดดันตัวเองคาดหวังสูงกับตัวเองเพราะตอนนี้เนี่ยมีโอกาสหลายทิศทางเลยในการที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ก่อนหน้านี้นี่มันตันไปหมดเลยพอตอนนี้มีโอกาสเราก็อยากจะทำทุกทางเลยเพื่อจะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้มีความขยันขันแข็งแต่ว่าบางที ในเรื่องของร่างกายบางทีมันก็ต้องพักผ่อนด้วยนะหรือบางทีเวลามันไม่ได้ในช่วงนี้โอ้โหงานนั้นงานโน้นงานนี้ก็เข้าหาเราก็อยากที่จะมีวันหนึ่งเนี่ยเกิน24ชั่วโมงเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำงานได้ทุกงานรับงานได้ทุกงานไม่อยากจะพักผ่อนเลยนะตรงนี้พอมันทำไม่ได้เพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีการพักผ่อนนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกคาดหวังกับตัวเองสูงจนเกินไปจนก่อเกิดความเครียดได้หรือหัวเสียหัวร้อนได้ง่ายๆเพราะว่าพอมันมีโอกาสเข้ามาเยอะเราก็อยากจะทำทุกอย่างเราก็จะรีบเราก็จะรนอยากจะทำอันนี้ให้เสร็จเร็วๆเพื่อที่จะได้ไปทำอันนั้นต่อนะเป็นหนทางในการสร้างเงินสร้างรายได้ทั้งนั้นเลยแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวคุณมันมีปัจจัยอื่นๆรอบข้างที่ทำให้การงานมันต้องไปเป็น step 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 บางทีเราใจร้อนมันก็ทำให้เราหัวเสียได้ง่ายอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ ทางด้านดาวการงานเดือนนี้ก็โดดเด่นนะคะอยู่ในภพเรือนที่เป็นเกษตรนะในช่วง6วันแรกพอย้ายก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนแห่งความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานคุณก็สำเร็จดีสำเร็จตามเป้าเลยนะตั้งเป้าหมายอะไรไว้เดือนนี้ก็จะได้สมใจการงานมีความมั่นคงดีมากหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมด ดาวที่มากุมกับดาวการงานก็ดีนะคะแล้วก็ยังมีดาวที่อยู่ในภพเรือนการงานเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วยดังนั้นมันก็จะมีโอกาสแหละค่ะที่คุณอาจจะได้เติบโตก้าวหน้านะคะแต่อย่างที่บอกเป็นการเติบโตก้าวหน้าโดยการกลับไปทำอะไรเดิมๆนะอาจจะย้ายบริษัทแต่ว่าเป็นบริษัทเดิมที่เคยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าเดิมลูกค้าเก่าๆกลับมาถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการน่ะแต่กลับมาครั้งนี้โอ้โหกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยกลับมาสั่งสินค้าและบริการแบบล็อตใหญ่ๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ค่อนข้างสูงนะคะการงานมั่นคงดีมากนะการงานดูว่าไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรเยอะนะงานนะราบรื่นแต่ว่ามันมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้หลายทิศทางดังนั้นงานจะเต็มไม้เต็มมืองานจะเยอะแต่ว่าไม่ใช่งานที่ยากนะคะมันจะหนักตรงที่มันเยอะเท่านั้นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วว่าคุณเป็นที่นิยมชมชอบแก่คนรอบข้างดังนั้นคนรอบข้างไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะคะเจ้านายก็เอื้อเอ็นดูดีนะคะให้โอกาสดีๆในการที่จะทำให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ดาวเจ้านายเอ่ยนะหรือว่าดาวที่เกี่ยวกับลูกน้องเอ่ยเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีหมดนะคะสังคมเพื่อนฝูงก็ดีหมดนะดังนั้นนะคนรอบข้างก็สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีช่วยเหลือคุณได้ดีเพียงแต่ตัวคุณเองอะระวังอย่าไปหัวร้อนหัวเสียใส่คนรอบข้างนะคะด้วยความแบบหงุดหงิดกดดันตัวเองนะคะหรือว่ากดดันตัวเองมากเกินไปจนก่อเกิดความเครียดแค่นั้นเองค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่3ไม้เท้า นี่คือเรื่องของการที่มีโอกาสนะคะในการที่จะสร้างงานเยอะขึ้นมามีงานมากกว่า1งาน บางทีก็มี 2-3 งานด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมนะคะ งานต่างๆเนี่ยก็สร้างโอกาสให้ได้เงินเพิ่ม มีวิสัยทัศน์ดีในการทำงาน มีโอกาสที่จะได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ประสานงานกับผู้คนราบรื่น การพบเจอผู้คนเยอะๆก็จะทำให้มี connection ดีๆ มีสายป่านนะคะที่ยืดยาวที่จะต่อยอดเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการงานในช่วงเดือนนี้ก็ดูว่ามีความคึกคักนะ ดูว่ามีความสนุกสนานในการทำงานดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ตำแหน่งการเงินโดดเด่นมากได้ไพ่ราชินีถือเหรียญเลย ก็แปลว่าถ้าคุณเคยมีนะการเงินที่ติดขัดเนี่ยตอนนี้จะพ้นเคราะห์แล้วนะคะทางด้านการเงินจะรุ่งเรืองขึ้น มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหลายทิศทาง มีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีความสบายอกสบายใจในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นหนี้ก้อนใหญ่ไหม ถ้าก้อนใหญ่มากๆอาจจะไม่ถึงขั้นปลดได้หมดนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีเงินเข้าไปโปะหนี้เป็นเงินก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งเลยนะคะ จะทำให้หนี้เหลือน้อยลง ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นหนี้อยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีความติดขัดตอนนี้ก็คล่องตัวมากๆเลยนะ สามารถที่จะใช้จ่ายเงินได้อย่างคล่องตัว ใช้จ่ายเงินได้อย่างราชินีเลยค่ะ ทางด้านตำแหน่งโชคลาภได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญก็มี skill ในเรื่องของการลงทุน ดังนั้นมีโอกาสทีเดียวที่คุณสามารถที่จะลงทุนในช่วงนี้ แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้เก็งกำไรจากการลงทุนเนี่ยนะคะ ได้ดี แล้วก็ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการเป็นไพ่เด็กนะคะ จึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเด็กนะคะ หรือว่าจากคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนใหญ่ก็จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็นบริวารของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานนะ หรือว่าลูกน้อง หรือว่าสัตว์เลี้ยง แต่ว่าก็เป็นไพ่เล็กๆนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยก็แปลว่าไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ จะเป็นก้อนเล็กๆเท่านั้น แต่ก็ถือว่าได้มาก็ดีชุ่มชื่นหัวใจดีค่ะ ทีนี้ไพ่มันดำเนินมาดีหมด แต่ว่าพอไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณนี่สิ ดันได้ไพ่ของความอึดอัดกดดันนะคะ ด้วยไพ่8ดาบแบบนี้นะ ดูจากดวงดาวก็ดีหมดนะ ยกเว้นแค่ว่ามีดาวพระเสาร์เนี่ยมากุมลัคนา ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวโทษทุกข์นะ เป็นดาวแห่งความตึงเครียดกดดัน แล้วก็ยังเป็นดาวที่มาจากภพเรือนวินาศ แต่จริงๆก็ไม่ได้เสียหาย 100% นะ เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวประจำตัวของคุณนะ ซึ่งอยู่ที่ลัคนาของคุณนั่นแหละ ดังนั้นมันก็อยู่ที่คุณนะคะว่าคุณจะวางใจอย่างไร คือถ้าเกิดว่าคุณวางใจว่าโอ้ฉันจะต้องกดดันตัวเอง ฉันจะต้องทำให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลากอบโกยและก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะซบเซามา ตอนนี้เนี่ยโอ้ลูกค้าพุ่งเข้าหาทุกทางเลย เราก็ต้องรับทุกลูกค้าทุกคนเลย บางทีกดดันตัวเอง อยากจะเร่งทำงานตรงนี้ให้มันเสร็จเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาเหลือไปรับงานนู้นงานนี้งานนั้น โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยมีโอกาสที่จะกดดันตัวเองได้ง่ายๆเลย เพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลากอบโกยนะคะ มีลูกค้าเข้าหาเยอะ มีผู้ว่าจ้างเข้ามาเยอะแยะเต็มไม้เต็มมือไปหมด เราก็อาจจะกดดันตัวเองไปบ้าง ถ้าตรงนี้ต้องระมัดระวัง ต้องรู้จักแบ่งเวลาด้วยนะ หรือแม้แต่มนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะคะ งานหลักเนี่ย ก็มั่นคง แต่ว่ามันมีงานเสริมนะเข้ามาเยอะแยะมากมาย บางทีเราก็มีความรู้สึกว่าร้อนรนอะอยากจะแบบรีบทำงานหลักให้มันเสร็จนะ เพื่อจะได้รีบ กลับบ้านนะคะแล้วก็ไปเตรียมตัวเพื่อที่จะทำงานเสริมหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์บางทีเราอยู่ในงานหลักของเราเนี่ยนะคะแต่เราใจเราก็ไปคิดถึงไอ้งานเสริมที่เราจะไปทำวันหยุดและเงี้ยไม่ได้นะตรงนี้ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะต้องพยายามหมั่นที่จะผ่อนคลายแล้วก็แบ่งเวลาด้วยมันเป็นเวลากอบโกยนะใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ากอบโกยจนกระทั่งไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วกดดันตัวเองไปมันจะทำให้คุณภาพการงานของคุณไม่ดีคุณต้องระมัดระวังว่าดาวเสาร์ยังอยู่กับคุณต่อเนื่องไปอยู่มาสักพักนึงแล้วแล้วก็จะยังอยู่ต่อไปจนถึงช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปี69นะคะดังนั้นถ้ากดดันเกินไปบางทีมันจะทำให้ไอ้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยแต่ผลงานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าคุณทำงานแบบร้อนรนนะคะมันก็จะทำให้เสียชื่อเปล่าๆตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามไพ่นี้หรอกเพราะจริงๆอย่างที่บอกมันไม่ได้ดูเสียหายมากนะคะดาวดวงอื่นๆก็อยู่ในจุดที่ดีหมดนะคะตรงนี้อาจจะอยู่ตรงที่ว่าไพ่เตือนมากกว่านะคะว่าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะทำอะไรต้องอยู่บนทางสายกลางนะรู้ว่าจะต้องเร่งรีบกอบโกยแต่มันก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยถ้าคุณสามารถที่จะเดินทางสายกลางได้นะคะไม่ร้อนรนกับการทำงานมากเกินไปคิดว่าก็คงไม่ได้เกิดความกดดันอะไรค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ